Yeah, let's go.
ก็ในยุคสมัยนี้แม้กระทั่งบ้านเราเองยังบอกเลยว่าอนาคตของรถถังต่อสู้รถถังประจันบานนั้น ไม่จำเป็นอีกต่อไปแล้วเมื่อในท้องฟ้ามีเครื่องบินรบและโดยเฉพาะยุคนี้มีโดรนสังหารติดหัวรบระเบิด การประจันหน้าของรถถังรวมถึงกำลังคนก็ไม่จำเป็นอีกต่อไปแต่อย่างนั้นเหล่าประเทศมหาอำนาจที่มีแรงพอในการพัฒนาเทคโนโลยี ก็ปรับเปลี่ยนคุณสมบัติต่างๆออกมาอย่างมากมายโดยเฉพาะพี่ใหญ่อย่างสหรัฐ หรือประเทศที่ผลิตรถถังออกมาได้อย่างแข็งแกร่งที่สุดในโลกอย่างเยอรมัน ต่างไปเลือกเวอร์ชันอัปเดตออกมาอย่างมากมาย ซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกคนพบกับ 5 การอัปเกรดรถถังต่อสู้จากค่ายยักษ์ใหญ่ของโลกปี 2025
I'm unstoppable, do the impossible. I'm irresponsible, yet I'm phenomenal. I got an arsenal, I'm dropping bombs, you know.
อันดับที่ 1 หากันให้ควักนะครับผมกับรถถัง Abrams รุ่น X รถถังจากค่ายยักษ์ใหญ่อย่างสหรัฐ และในส่วนตัวผมเองยอมรับเลยว่าสำหรับเวอร์ชันการปรับปรุงในรุ่น X ของสหรัฐรอบนี้ทำออกมาได้อย่างดุดันและสวยมากๆ แต่ก็อาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นรถถังคันแรกเท่าที่ส่วนตัวเคยเห็นมาเลยก็ว่าได้นะที่ใช้สีเงาเหมือนสีที่อยู่ในรถยนต์ แล้วนำมาใช้กับรถถังเลยทำให้ค่อนข้างจะดูดีอย่างมากๆ โดยสำหรับเวอร์ชัน X เป็นซีรีส์ของรถถัง Abrams ที่เปิดตัวมาเมื่อไม่นานมานี้นะในปลายปี 2022 ซึ่งจุดเด่นที่มีการปรับเปลี่ยนในครั้งนี้ คือบริษัทผู้ผลิตเปลี่ยนมาใช้เครื่องยนต์ดีเซลไฟฟ้า และเป็นแบบไฮบริดอีกด้วย จากเครื่องยนต์ดีเซลกินน้ำมันดุๆซึ่งระบุว่าเครื่องยนต์ใหม่นั้นจะประหยัดน้ำมันได้สูงถึง 50% หรืออย่างน้อยๆเนี่ยก็ 1 ไมล์ต่อแกลลอน และยังสามารถลดน้ำหนักของรถถังให้ลงมาอยู่ที่ตัวเลข 60 ตันได้ด้วย ซึ่งก็ถือว่าลดลงมาเยอะเหมือนกันนะครับผมสูงสุดเนี่ยถึง 10 ตัน ดังนั้นหากดูยอดรวมของน้ำหนักรถถัง Abrams เวอร์ชันรุ่นเก่าๆเนี่ยจะถูกมองว่าเป็นรถถังที่หนักมากๆนะครับผมถึง 70 ตัน และในเวอร์ชัน X ยังมีการปรับเปลี่ยนประสิทธิภาพในการทำงานของรถถังสหรัฐ แบบที่ไม่เคยมีมาก่อนนั่นก็คือเปลี่ยนมาใช้ลูกเรือ 3 คน จากในอดีตเนี่ยรถถัง Abrams ต้องใช้ลูกเรือ 4 คนเท่านั้น โดยหันมาใช้ระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติเข้ามา ซึ่งในยุคหนึ่งนั้นสหรัฐไม่เห็นด้วยอย่างมากนะ ที่จะเปลี่ยนให้กองทัพมาใช้ระบบ auto load นะครับผมเพราะว่าเขาเชื่อว่าระบบ auto load นั้นมีประสิทธิภาพน้อยกว่าใช้มนุษย์โหลดกระสุนปืนใหญ่ซึ่งในคลังบรรจุกระสุนอัตโนมัติ สามารถจัดเก็บกระสุนได้สูงสุดถึง 27 นัด ซึ่งถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะมาก และเสริมมาด้วยปืนขนาด 30 มิลลิเมตรเป็นปืนกลควบคุมการยิงจากระยะไกลซึ่งตามรูปภาพที่มีการเผยแพร่เนี่ยส่วนตัวชอบอันนี้มากเลยนะครับผมเพราะมันดูดุดันมากๆ ในการเห็นกระสุนแต่ละนัดที่ยิงออกจากลำเพลิง ส่วนเรื่องของปืนหลักนั้นก็ระบุว่ามีการอัปเกรดขึ้นมา แต่ก็ไม่ได้ให้รายละเอียดไว้ รวมถึงเรื่องของเกราะป้องกันด้วยนะ แต่ที่สำคัญไปกว่านั้น สื่อระบุว่ารถถัง Abrams X ของสหรัฐนั้น ดูเหมือนจะมีการติดตั้งระบบป้องกันเชิงรุกหรือ APS คล้ายกับรถถังอิสราเอลได้อีกด้วย โดยมีการเห็นว่ารถถังดังกล่าวติดตั้งระบบเรดาร์อยู่ที่ป้อมปืนจำนวน 4 มุมนะครับผมและทางนี้ยังมีท่อยิงระเบิดอีกจำนวน 8 เครื่อง อยู่ฝั่งแต่ละด้านของป้อมปืนส่วนออปชันที่เพิ่มมาในยุคนี้นะครับผมมีการพูดถึงอย่างมากนั่นคือในเรื่องของการใช้โดรนเป็นตัวลาดตระเวน และเผชิญหน้าศัตรูเป็นหน่วยแรก ทางบริษัทผู้ผลิตก็ออกมาระบุว่ามีการใส่ออปชันไว้เยอะด้วยนะ ซึ่งมันจะช่วยลดภัยคุกคามในการป้องกันตัวของรถถังเนี่ยสูงถึง 90% เลยทีเดียว และแน่นอนด้วยความที่มันมีระบบการเชื่อมต่อกับโดรนได้ มันยังสามารถเชื่อมต่อกับรถถังหรือฐานบัญชาการคันอื่นได้อีกด้วยนะครับผมคล้ายคลึงกับระบบสื่อสารที่อยู่ในตัวของ F-35 Lightning เลยทีเดียวทำให้สามารถรับรู้สถานการณ์ในสนามรบและเชื่อมต่อกับทรัพยากรอื่นๆ ของกองทัพสหรัฐได้ซึ่งแม้คุณสมบัติที่เอ่ยมาทั้งหมดนี้จะดูดี และเป็นของใหม่แต่รถถังที่มีการนำออกมาโชว์ก็เป็นเพียงแค่ตัวสาธิตเทคโนโลยีเท่านั้น และการทดสอบปัจจุบันนี้สหรัฐพับโครงการนี้ไว้ในใต้โต๊ะอยู่เลยนะ อันดับที่ 2 เชื่อว่าใครหลายๆ คนควรจะคาดหวังไว้อย่างมากนะครับผมกับ Leopard 2 รุ่น A8 และก็ไม่เกินจริงกับประเทศผู้ใช้งานที่แม้จะเพิ่งเปิดตัวมาเพียงแค่ 2 ปี แต่ยอดคำสั่งซื้อก็ทะลุไปแล้วมากกว่า 170 คัน ในเดือนพฤษภาคมปี 2023 โดยรุ่นดังกล่าวนี้ของรถถังสุดแกร่งจากค่ายของเยอรมัน มีจุดเด่นเลยอยู่ที่เรื่องของเกราะป้องกันรถถังรุ่นดังกล่าวนั้นเยอรมันบอกว่ามันจะได้รับการติดตั้งเกราะป้องกันที่ล้ำสมัยที่สุดที่เยอรมันคิดได้ออกมาณเวลานี้ แถมยังเป็นชั้นเกราะป้องกันหลายชั้นอีกด้วยนะ ซึ่งเป็นคอนเซปต์เดียวกันตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมาที่เยอรมันนั้น มีการเสริมเกราะป้องกันหลายชั้นเข้าไปให้นะครับผมโดยเกราะล่าสุดนั้น เป็นการผสมผสานระหว่างวัสดุคอมโพสิตไม่ว่าจะเป็นเหล็กกล้าทังสแตน หรือเซรามิกเพื่อทำให้ทุกส่วนของรถถังนั้นมีความแข็งแกร่งและจะเห็นได้เลยว่าคอนเซปต์การออกแบบรถถังของเยอรมันนี่เองนะ มันเลยทำให้ตัวของรถถังรวมถึงป้อมปืนจากค่ายของเยอรมันมีขนาดใหญ่มากๆนะครับผมกว่ารถถังของหลายประเทศ ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสหรืออังกฤษ อีกทั้งการอัปเกรดรถถัง A8 ในครั้งนี้พวกเขายังมาพร้อมกับการเพิ่มชุดเกราะป้องกันแบบฟรานซิสแกนอีกด้วย กับระบบป้องกันภัยในรถถังอันดับที่ 1 ของโลกณเวลานี้อย่าง APS Trophy เทคโนโลยีจากประเทศอิสราเอลเช่นเดียวกันกับที่ใช้ในรถถังเมอร์กาว่า Mark 4 เป็นต้นไป และในเวอร์ชันของเยอรมันเองมันถูกพัฒนาขึ้นมาในชื่อของ Euro Trophy เพื่อตอบสนองต่อภัยคุกคามที่เข้ามาแบบ 360 องศา ด้วยระบบเรดาร์การตรวจจับที่อยู่บริเวณป้อมปืนทำให้สามารถสแกนหาภัยคุกคาม และรวบรวมข้อมูลอื่นๆได้ และระบบจะตอบโต้ภัยคุกคามด้วยการยิงกระสุนแบบระเบิดเม็ดโลหะ เพื่อช่วยในการสกัดกั้นอีกทั้งยังมีการอัปเกรดเครื่องยนต์มาอยู่ที่ตัวเลข 1,600 แรงม้า จากเดิมอยู่ที่ตัวเลข 1,500 แรงม้า แต่เรื่องของลูกเรือก็ยังเหมือนเดิมนะครับผมคือใช้งานจำนวน 4 คนและระบุว่า ภายใต้การปรับปรุงควบคุมการยิงอันซับซ้อนทั้งด้วยระบบเรดาร์ ระบบคอมพิวเตอร์ตรวจหาวิถีกระสุน และโซลูชันอื่นๆ ร่วมกับ Leopard 2 รุ่น A8 สามารถยิงเป้าหมายในขณะเคลื่อนที่ได้อย่างแม่นยำอย่างสูงที่สุด เพียงแค่นัดแรกเท่านั้นอีกทั้งยังมีการติดตั้งระบบ APU ช่วยให้รถถังทำงาน ใช้กระแสไฟฟ้าแบบที่ไม่ต้องสตาร์ทรถ ซึ่งช่วยลดการใช้เชื้อเพลิงและลดการตรวจจับของฝ่ายศัตรู ซึ่งเท่าที่ผมเข้าใจก็เหมือนกับว่าเป็นการใช้พลังงานจากแบตเตอรี่นั่นเอง และยังมีการเพิ่มระบบดับเพลิงอัตโนมัติเข้ามาอยู่บริเวณตำแหน่งของแต่ละลูกเรือ 4 ที่นั่ง โดยแต่ละถังดับเพลิงนั้นมีมวลของสารดับเพลิงอยู่ที่ 9 กิโลกรัม ซึ่งก็อย่างที่บอกไปนะครับผมปัจจุบันนี้ทางการของเยอรมันและเนเธอร์แลนด์ได้มีการสั่งซื้อรุ่นดังกล่าวนี้ไปแล้วมากกว่า 172 คัน และยังมีดีลในการสั่งซื้ออีก 2 ประเทศ ที่อยู่ในระหว่างการพิจารณา ได้แก่ประเทศลิทัวเนียจำนวน 54 คัน และโครเอเชีย 50 คัน เปิดตัวมาได้อย่างยอดเยี่ยมเลยสำหรับ Leopard 2 รุ่นล่าสุด อันดับที่ 3 ก็ยังเป็นประเทศเยอรมันอยู่นะครับผมซึ่งใครหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยรู้จักชื่อนี้กันมากนักนะ แต่คงจะเห็นผ่านตามมาแล้วบ้าง กับรถถังที่มีชื่อว่า Panther KF51 ซึ่งครั้งหนึ่งมันเป็นรถถังน้องใหม่ที่เคยสร้างปรากฏการณ์คือประเทศผู้ผลิตอย่างเยอรมันนั้นระบุว่าตัวปืนของรถถังมีขนาดใหญ่มากถึงกว่า 130 มิลลิเมตรซึ่งแน่นอนนะครับผมขนาดปืนใหญ่มากขนาดนี้นี่ถือว่าเป็นรถถังยุคปัจจุบันที่ใช้ปืนขนาดใหญ่มากที่สุดเลยก็ว่าได้ ในขณะที่ระดับมาตรฐานของกองทัพนาโตอยู่ที่ตัวเลข 120 มิลลิเมตรและมาตรฐานของรัสเซียอยู่ที่ 125 มิลลิเมตรทำให้ในรุ่นนี้เองเนี่ยเรื่องของกระสุนปืนก็จะเป็นลักษณะเฉพาะสักเล็กน้อยนะครับผมค่อนข้างจะยากลำบากในการจัดหาสักหน่อย แต่ก็อาจจะด้วยอานิสงส์ของปืนใหญ่ขนาด 130 มิลลิเมตรทั้งที่โครงการอยู่ในช่วงของการพัฒนาและส่งออกรุ่นต้นแบบ มันก็มีประเทศมากถึง 3 ประเทศไปแล้วนะที่ลงนามในสัญญาอนุมัติดีลรถถังแพนเตอร์คันนี้จากเยอรมันโดยคุณสมบัติของมันนั้นมาพร้อมกับระบบ auto load กระสุนอัตโนมัติ ซึ่งจะมีกระสุนเตรียมพร้อมสำหรับยิงมากถึงกว่า 20 นัดในแมกกาซีน ซึ่งก็ไม่แปลกนะครับผมควรจะให้มานะเพราะกระสุนปืนใหญ่เนี่ยมีขนาดหนักมากกว่า 130 มิลลิเมตรมีขนาดที่หนักมากๆและด้วยป้อมปืนที่มีขนาดใหญ่มากของแพนเตอร์ระบบ auto load จึงให้มาอยู่ 2 ระบบการทำงานทำให้รถถังคันดังกล่าวนี้จะเป็นรถถังที่มีอัตราการยิงกระสุนต่อเนื่องได้อย่างรวดเร็วที่สุดในโลกณเวลานี้แล้วนะครับผมห่างกันเพียงแค่ 3 วินาทีเท่านั้น ด้วยระบบ AI 2 ตัวช่วยในการโหลดอัตโนมัติจากรถถังแพนเตอร์คันนี้ และด้วยเหตุผลนี้เอง มันจึงเป็นรถถังที่ใช้ลูกเรือในการออกปฏิบัติการเพียงแค่ 3 คน ส่วนออปชันอื่นๆ ก็เคยได้ยินมาแล้วบ้างนะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้โดรนสอดแนม เพื่อเพิ่มการตระหนักรู้จากภัยคุกคาม เพิ่มออปชันการตรวจจับแบบสถาปัตยกรรม NGVA เป็นระบบระบุภัยคุกคามเป้าหมายก่อนจะถูกโจมตี ด้วยการผสมผสานของเลเซอร์และระบบ AI จึงทำให้รถถังแพนเตอร์นั้นระบุว่าสามารถทำลายเป้าหมายก่อนการโจมตีได้อย่างโดดเด่น มาพร้อมกับกล้องมองรอบคันมากถึง 6 ตัวครอบคลุม 360 องศา และยังมีออปชันการเชื่อมต่อแบบลักษณะเครือข่ายรถถังต่อรถถังด้วยกันเองได้ ซึ่งมันเพิ่งจะเปิดตัวมาให้ชาวโลกได้ยลโฉมเมื่อเดือนมิถุนาปี 2020 นี่เองนะ ก่อนจะมีประเทศผู้สั่งซื้อไปแล้วมากถึง 3 ประเทศอย่างที่บอกไป ซึ่งก็ถือว่าดูดีกันเลยทีเดียวนะครับผมส่วนตัวไม่คิดว่าจะมีใครสนใจรถถังที่มีขนาดปืนใหญ่มากกว่า 130 มิลลิเมตรอยู่ด้วยนะ แต่ก็ถือว่าเป็นข้อดี ยิงทีเดียวก็ทำให้หมดไส้หมดพุงได้เหมือนกัน อันดับที่ 4 เป็นรถถังที่ดึงดูดใครหลายๆ คนไม่แพ้กันเลยนะ กับเวอร์ชันการพัฒนาอย่างรถถังของอังกฤษกับ Challenger 3 แค่ได้ยินชื่อก็เอาเรื่องแล้ว แต่บอกทุกคนไว้ก่อนเลยว่าแม้จะมีการอนุมัติการสั่งซื้อไปแล้วจากสหราชอาณาจักรนะครับผมเป็นวงเงินมากกว่า 800 ล้านปอนด์กับจำนวนรถถัง 148 คัน แต่เรื่องของคุณสมบัติรายละเอียดความสามารถของรถถังนั้น ถือว่ามีข้อมูลที่น้อยมากๆผ่านสื่อ แต่เราก็พอจะรู้ได้ว่า Challenger 3 ของอังกฤษนั้น มีการดึงเทคโนโลยีและความสามารถเข้ามาจากหลากหลายประเทศอย่างมากๆ โดยเฉพาะกับเยอรมนีที่หันมาใช้ป้อมปืนและตัวปืน โดยการนำเข้ามาจากต่างประเทศล้วนๆหนำซ้ำ ระบบการเชื่อมต่อเครือข่ายและออกคำสั่งระบุว่านำเข้ามาจากประเทศฝรั่งเศส โดยที่ปืนของรถถัง Challenger 3 เปลี่ยนมาใช้ปืนรุ่นใหม่ล่าสุดจากประเทศเยอรมนีขนาด 120 มิลลิเมตร ให้ความสามารถเพิ่มแรงดันและพลังงานจลน์โดยไม่มีอะไรมาสะทกสะท้าน ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิหรือสภาพอากาศ ซึ่งปัจจุบันระบุเพียงแต่ว่าสามารถยิงได้แต่เพียงกระสุนหัวรบระเบิดแรงสูงเท่านั้นนะครับผมแต่สิ่งที่น่าตกใจไปกว่านั้น ระบุว่ามีการตัดกระสุนปืนใหญ่ยูเรเนียมหมดฤทธิ์ออกไปแล้วนะ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายอย่างมากทำให้ Challenger 3 ของอังกฤษอาจจะยิงกระสุนปืนเจาะเกราะที่มาจากวัสดุทังสแตนได้เท่านั้น ซึ่งก็ถือว่าอ่อนแอกว่ากระสุนยูเรเนียม และที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือในการจัดอันดับครั้งนี้ รถถัง Challenger ของอังกฤษยังเป็นรถถัง 2 ใน 5 อันดับ ที่ไม่มีการตัดลูกเรือคนที่ 4 ออกนะครับผมเพราะยังเห็นตรงกันว่า การใช้มนุษย์โหลดกระสุนนั้นยังมีความจำเป็นในระหว่างที่เพื่อนๆเนี่ยไปที่auto load กันหมดแล้ว ส่วนเรื่องของเกราะป้องกัน ใช้คำนี้เพื่อให้เข้าใจตรงกันที่สุดเลยแล้วกันนะ คือไม่มีรายละเอียดใดๆให้มาทั้งนั้น รู้แต่เพียงว่าเปลี่ยนเกราะป้องกันใหม่ไปแล้ว และจะสามารถใช้ระบบแจ้งเตือนภัยรอบคันได้ รวมถึงใส่ระบบป้องกันภัยเชิงรุกได้ก็เท่านั้นเอง เป็นเวอร์ชันการพัฒนารถถังที่ให้ข้อมูลต่อสาธารณะมาแบบกักๆนะครับผม และอันดับสุดท้ายที่ 5 หนึ่งในใจคันนี้ในอดีตเคยขึ้นชื่อเป็นรถถังที่แพงที่สุด และปฏิวัติวงการรถถังในยุโรปกับเลอแคร์เวอร์ชัน XLR แม้นี่จะเป็นรถถังที่เก่าสักเล็กน้อยนะ เปิดตัวขึ้นมาเนี่ยตั้งแต่ปี 2020 แต่ในเรื่องของการยอมรับและ branding ที่มาจากฝรั่งเศสบอกได้เลยว่าไม่ได้ด้อยกว่าใครอย่างแน่นอน โดยสำหรับรุ่น XLR มาในคอนเซปต์เรียบๆง่ายๆมาก ซึ่งต้องบอกเลยว่าค่อนข้างจะต่างจากเพื่อนทั้ง 5 อันดับ เพราะการอัปเกรดแทบจะไม่ได้ต่างกันมาก และพิเศษอะไรมากมายนะครับผมปืนใหญ่ยังคงเลือกใช้เหมือนเดิมเลย คือ 120 มิลลิเมตรกับเมื่อ 10 ปีที่แล้ว และปืนกลรบขนาดสูงสุดของเขาคือ 12.7 มิลลิเมตรนี่เป็นปืนกลนะ ภายในแมกกาซีนบรรจุของ autoload จะบรรจุกระสุนพร้อมกันได้สูงสุด 22 นัด โดยรถถังเลอแคร์สามารถยิงกระสุนได้อยู่ 2 ชนิด คือระเบิดแรงสูงและระเบิดแบบกระจายตัว ส่วนเรื่องของชุดเกราะป้องกัน ก็ให้ข้อมูลมาเพียงแต่ว่ามีการอัปเกรดชุดเกราะใหม่เข้ามาให้แล้ว แต่สำหรับที่เป็นไฮไลท์ลูกเล่นแปลกใหม่กว่าเพื่อนนั่นคือรถถังเลอแคร์มีระบบรบกวนสัญญาณต่อการทำงานของระเบิดแสวงเครื่องที่เรียกกันว่าบาเรตซึ่งมันยังจะรบกวนสัญญาณการสั่งงานด้วยรีโมทคอนโทรลด้วย แต่ก็ระบุว่าเครื่องส่งสัญญาณรบกวนของรถถังจะไม่รบกวนช่องความถี่ของวิทยุระบบสื่อสารฝ่ายเดียวกัน และยังให้ระบบเซ็นเซอร์แจ้งเตือนภัยแบบฟรานซิสแกนมาให้อีกจำนวน 4 เครื่อง แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับผมด้วยความที่ไม่มีลูกเล่นอะไรมามากมายทั้งเรื่องของการรบแบบเครือข่าย การใช้โดรนสอดแนมหรือแม้กระทั่งการอัปเกรดเครื่องยนต์ก็ยังเป็นรุ่นเดิมมาตรฐาน 1,500 แรงม้า นะสมัยนี้รถถังจากค่ายของฝรั่งเศสไม่ค่อยเป็นที่พูดถึงมากนัก ออปชันค่อนข้างจะให้มันน้อยนะ นี่รวมไปถึงเรื่องของลูกเล่นใหม่ๆด้วย แต่ปัจจุบันนี้เท่าที่เช็คดูเนี่ยฝรั่งเศสเขาก็มีโครงการพัฒนารถถังเวอร์ชันใหม่ๆกับเยอรมันด้วยมากถึง 2 โครงการ และทดสอบระบบใหม่ๆเช่นระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์และปืนใหญ่ที่ระบุว่ามีขนาดใหญ่มากถึงกว่า 140 มิลลิเมตรกันเลยทีเดียวนะครับผม และนี่คือทั้ง 5 อันดับของรถถังที่มีการพัฒนาระบบของเราในช่วงของปี 2025 ที่ผ่านมานี้นะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าการพัฒนารถถังในยุคเวลาปัจจุบันนี้ ทางฝั่งของยุโรปจะมีมากกว่าเพื่อนอย่างมากๆเลยนะ ทางฝั่งของเอเชียบ้านเราเหมือนถูกฟิตแช่แข็งไว้เลยนานๆทีถึงจะมีการปล่อยตัวอัปเกรดออกมา นี่รวมไปถึงรถถังของทางฝั่งรัสเซียรถถังที่ท็อปที่สุดอย่าง T-14 อามาต้าปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการโชว์ตัวการผลิตใช้งาน มันไม่มีอะไรคืบหน้าเลยนะครับผมเหมือนกับว่ารถถัง T-14 ของรัสเซียก็ถูกหยุดเวลาไว้เหมือนกัน การจัดอันดับในครั้งนี้มันเลยไม่ได้มีการพูดถึงมากนัก เพราะหากมีการพูดถึงก็ยังเป็นข้อมูลชุดเดิมๆนั่นแหละนะ และสุดท้ายนี้นะครับผมฝากทุกคนด้วยอย่าลืมไปกด Subscribe ช่องใหม่กันด้วยนะ จากช่อง The Thai War ผมขอใช้คำนี้เลยแล้วกันว่าปัจจุบันนี้เราย้าย Content ทุกอย่างในช่องของ BluePhoenix มาไว้ที่ช่อง The Thai War หมดแล้ว เดี๋ยวจะมีสาเหตุมาจากอะไรก็จะมีการแจ้งข่าวให้ทุกคนได้ทราบอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับผม ส่วนตัวเนี่ยใจหายเหมือนกันนะครับผมที่ต้องเลือกวิธีนี้